สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และวันนี้นะคะก็พบกับเมย์อีกเช่นเคย วันนี้เหมือนเดิม เมย์ก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็มีหลายคำถามเลยสำหรับมือใหม่นะที่บอกว่า เอ๊ะ น้ำอะไรที่เหมาะสมในการเลี้ยงปลามากที่สุด เดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่ละน้ำเลยนะคะ ว่าองค์ประกอบน้ำอันไหนที่ควรนำมาใช้เลี้ยงปลาแล้วปลาแฮปปี้ที่สุดค่ะไปชมคลิปนี้กันเลย มาดูน้ำแรกกันนะคะ ที่หลายๆท่านหรือมือใหม่นะคะ ชอบนำมาใช้ในการเลี้ยงปลานะคะ ซึ่งอันนี้จะต้องฟังเหตุผลและพิจารณาดูนะคะ ว่ามันเหมาะสมและควรนำมาเลี้ยงปลาของท่านหรือไม่นะคะ ดูน้ำแรกนะคะ ก็คือน้ำดื่ม น้ำกรอง น้ำแร่นั่นเองนะคะ พวกน้ำดื่มน้ำกรองหรือน้ำแร่เนี่ยเหมาะสมไหมนะคะ ที่จะนำมาใช้ในการเลี้ยงปลาสวยงาม ต้องบอกก่อนว่าพวกน้ำดื่มนะคะ ก็จะมีกฎหมายกำหนดอยู่แล้วว่าน้ำดื่มต่างๆนะคะ หรือหัวกรองที่กรองน้ำเพื่อไว้สำหรับดื่ม จะต้องมีการกรองเอาธาตุโลหะหนักนะคะ ออกให้ได้มากที่สุดนะคะ ให้มีโลหะหนักเหลืออยู่ในน้ำไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนด นั่นหมายความว่าแคลเซียม แมกนีเซียม และโลหะหนักต่างๆ จะถูกกรองออกไปนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดท่านใช้น้ำดื่มในการเลี้ยง หรือน้ำกรองเพื่อดื่มในการเลี้ยงนะคะ ถามว่าเลี้ยงได้ไหม เลี้ยงได้นะ แต่ว่าถ้าเลี้ยงไประยะยาว สาม เดือนขึ้น หรือ สอง เดือนขึ้นท่านก็จะเห็นผลแล้วค่ะว่าปลาจะเริ่มมีอาการตัวหงิกตัวงอนะคะ ครีบเครื่องเริ่มคดงอนะคะ แล้วปลาก็จะเริ่มซึมนะคะ เพราะว่ามันขาดแร่ธาตุนะคะ อาทิเช่นแมกนีเซียม แคลเซียม หรือถ้านำลูกปลามาเลี้ยงในน้ำเหล่านี้นะคะ เลี้ยงไปได้สักระยะก็จะเห็นว่าเออเขาโตช้าหรือเขาไม่โตนั่นเอง เพราะว่าองค์ประกอบของน้ำหรือแร่ธาตุของน้ำนะคะ ถูกกรองออกไปหมดนั่นเองค่ะ เพราะว่ากฎหมายเขากำหนดเอาไว้ ถ้าเกิดมีธาตุพวกนี้เยอะไป คนดื่มกินเข้าไปแล้วนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิดนิ่วขึ้นนั่นเอง ดังนั้นก็เป็นในเรื่องของน้ำดื่มน้ำกรอง ถามว่าเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้ แต่เหมาะสมกับการเลี้ยงระยะยาวไหม ต้องบอกว่าไม่เหมาะสมนะคะ เดี๋ยวไปดูน้ำที่สองกันค่ะ น้ำบาดาล เนื่องจากในบางจังหวัดหรือบางแหล่งท้องที่นะคะ ที่บ้านท่านอาศัยอยู่เนี่ย ยังคงต้องใช้น้ำบาดาลอยู่ ดังนั้นเนี่ยถามว่านำมาเลี้ยงปลาได้ไหม สามารถนำมาเลี้ยงปลาได้ค่ะ แต่องค์ประกอบของน้ำนี่มีอะไรมั่ง น้ำบาดาลเนี่ยค่อนข้างจะมีองค์ประกอบของพวกธาตุโลหะหนักเยอะ มากๆนะคะ เรียกว่าเยอะมากเพราะน้ำบาดาลเนี่ยจะเป็นน้ำที่ถูกสูบขึ้นมาลึกมากๆจากใต้ดินนะคะ บางครั้งมากกว่า ยี่สิบ เมตรขึ้นไป ดังนั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นอะไร ถ้าหลายๆบ้านที่ใช้น้ำประปานะ ไอ้น้ำบาดาลนะนะคะ จะเห็นว่าเวลาเปิดก๊อกน้ำได้สักพักหนึ่งเมื่อน้ำสัมผัสกับออกซิเจนหรืออากาศจะเปลี่ยนเป็นสีสนิมทันที นั่นแหละค่ะ ก็คือมันเป็นการเคลื่อนย้ายนะคะของก๊าซมีเทนหรือก๊าซพิษที่มาจากการสูบขึ้นมาจากที่ลึกๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าน้ำบาดาลถ้าหากจะมีการนำมาใช้ในการเลี้ยงปลาสวยงาม จะต้องทำอย่างไรเลี้ยงได้ไหม เลี้ยงได้ค่ะ แต่ว่าจะต้องให้น้ำนะคะ สัมผัสกับออกซิเจนให้มากที่สุดนะคะ สัมผัสกับอากาศให้มากที่สุด เพื่อให้ก๊าซมีเทนหรือก๊าซพิษเหล่านี้แหละ เคลื่อนย้ายตัวออกไปนะคะ แล้วก็เป็นการทำให้ธาตุโลหะหนักต่างๆนะคะ ตกตะกอนเอาไว้นะคะ ดังนั้นจะต้องมีการพักน้ำก่อนนำมาใช้นะคะ สองถึงสาม วัน หรือมีการพ่นน้ำนะคะ คือเอาสายยางฉีดให้น้ำเป็นละอองฝอยๆ คือให้สัมผัสกับออกซิเจนมากที่สุด หรือจะใช้ออกซิเจนนะคะ หรือ air pump นะคะ เป่าลงไปในน้ำประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ เพื่อให้น้ำนั้นสัมผัสกับออกซิเจนนั่นเองนะคะ ก๊าซพิษก๊าซมีเทนจะได้เคลื่อนย้ายออก แล้วหลังจากนั้นเนี่ย สองสาม วันท่านก็จะเห็นตะกอนนะคะต่างๆลอยจมอยู่ใต้น้ำเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นน้ำที่จะนำมาใช้ในการเลี้ยงปลาก็อาจจะตัก บริเวณหน้าน้ำนะคะ ตักข้างบนนำมาใช้นะคะ ในการเลี้ยงปลาสวยงามได้นะคะ ก็คือเลี้ยงได้สำหรับท่านที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่ต้องใช้น้ำบาดาลจริงๆนะคะ ก็จะต้องย้ายพวกธาตุโลหะหนักออกแล้วก็ก๊าซมีเทนออกจะได้ปลอดภัยกับปลาค่ะ และมาดูน้ำที่สามนะคะ ต้องบอกว่าน้ำนี้นะมีเกือบทุกบ้านนะคะ นั่นก็คือน้ำประปานั่นเองนะ จะบอกว่าน้ำประปาตัวนี้แหละ จะเป็นน้ำที่เหมาะสมกับการเลี้ยงปลาสวยงามมากที่สุดค่ะ เพราะอะไร หนึ่ง มีองค์ประกอบของแร่ธาตุครบสมบูรณ์ที่สุดอ่าถ้าเกิดเลี้ยงไปปลาก็จะเจริญเติบโตตามปกตินะคะ ก็คือแร่ธาตุของน้ำเนี่ยครบองค์มากที่สุด สอง น้ำประปาจะต้องมีกระบวนการใส่สารละลายคลอรีนลงไป ถูกไหมคะ หลายๆท่านอาจจะเห็นว่าบางบ้านเปิดมาถึงได้กลิ่นคลอรีนหึงเลยนะ จะเคยได้ยินกันบ่อย ซึ่งจะบอกว่าสารคลอรีนเนี่ยเขาใส่เพื่ออะไร เพื่อทำลายเชื้อโรคกำจัดเชื้อโรคต่างๆ ดังนั้นเนี่ยน้ำที่ออกมาจากก๊อกประปาเนี่ยท่านมั่นใจได้เลยว่า หนึ่ง ไม่มีเชื้อโรคเจือปนแน่นอน จะแตกต่างจากน้ำบ่อน้ำแหล่งธรรมชาตินะคะ พวกนี้จะมีเชื้อโรคพยาธิปริงใสต่างๆติดมาเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าน้ำประปาเนี่ยเขามีการใส่สารละลายคลอรีนตัวเนี้ยแน่นมั่นใจได้เลยว่าน้ำที่ออกมาจากประปาเนี่ยก็จะไม่มีพวกพยาธิปริงสายนะคะ ไม่มีเชื้อโรคต่างๆ คือมีหรือน้อยมากนะคะ ออกมาแล้วหลังจากนั้นให้ท่านใส่สารเสริมประสิทธิภาพน้ำของเรานะคะ หรือว่าแทนนินสกัด ไม่ว่าจะเป็นสูตรผงสูตรน้ำได้ทุกสูตรสี เพียงแค่นี้แหละนะคะ ไม่ต้องพักน้ำ เปิดน้ำจากก๊อก ใส่แทนนินสกัดของเรานะคะ ไม่ต้องพักน้ำ คลอรีนจะสลายทันที แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ปลาตามลงไปได้เลย น้ำนี้ก็จะมีองค์ประกอบนะคะ ของแร่ธาตุครบ เลี้ยงปลา เจริญเติบโตได้ดีตามปกติและดีที่สุดเลยค่ะสำหรับน้ำประปา เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลายๆท่านอาจจะเคยไปได้ยินนะคะ หรือเคยได้ฟัง หรือเคยดูคลิปหลายๆคลิปว่า เอ๊ะ ทำไมถึงห้ามใช้น้ำดื่มน้ำกรองในการเลี้ยง เอ๊ะ ทำไมถึงต้องใช้น้ำนู้นน้ำนี้ นั่นที่บอกไปนะคะ ทั้งสามน้ำก็จะมีเหตุผลนะคะ องค์ประกอบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบของน้ำแร่ธาตุต่างๆ บอกเหตุผลและแหล่งที่มาของน้ำเพื่อที่ทุกท่านจะได้เข้าใจตามหลักการตามกระบวนการวิทยาศาสตร์ว่า อ๋อ เพราะอะไรนะคะ ทำไมน้ำนี้ถึงใช้เลี้ยงปลาไม่เหมาะ ทำไมน้ำนี้ถึงเหมาะสมที่สุด ทำไมน้ำนี้จะต้องมีการพักน้ำแล้วสัมผัสกับออกซิเจนก่อน ทั้งหมดที่ว่าไปนะคะ ก็เป็นแบบนี้นั่นแหละค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะก็คิดว่าอาจจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่หลายๆท่านเนี่ยทราบดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าหลายๆท่านไม่ทราบก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามเราติดตามเมย์นะคะ ทาง YouTube Channel ช่อง Golden Betta กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ นอกจากนี้นะท่านสามารถพูดคุยกับเราได้ผ่านทาง ไลน์ My Shop นะคะ ไอ ดี ไลน์ ใส่ แอดไซน์ นำหน้าแล้วพิมพ์ว่า Golden Betta ค่ะ สามารถสั่งซื้อสินค้าเราได้ทางช่องทางไหนนะคะ ก็มีหลายช่องทางมากเลยไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android หรือจะเป็น Shopee Lazada นะคะ แล้วก็ ไลน์ My Shop สามารถตัดบัตรเครดิตได้ง่ายๆสบายมากเลยค่ะ สำหรับเรื่องของการซื้อปลานะคะ ตอนนี้ซื้อทางแอปพลิเคชันเท่านั้นค่ะ เพราะในแอปอื่นไม่สามารถจำหน่ายสิ่งมีชีวิตได้นะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วฝากติดตามคราวหน้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ